สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับและครูโด่งChannelนะครับครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันในช่องนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งก็จะมาพูดถึงธนบัตรอีกหนึ่งชนิดราคานะครับซึ่งพูดถึงธนบัตรชนิดนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงธนบัตรชนิดนี้นะครับแล้วก็จะมาบอกราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมด้วย ยังไง ขออนุญาตถอดก่อนนะครับแกะออกก่อนเพราะว่าแสงจะสะท้อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับธนบัตรชนิดนี้นะครับจะถูกผลิตมาเนื่องในโอกาสนะครับครบรอบร้อยปีนะครับของธนบัตรไทยนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเห็นสมควรว่าจะต้องออกธนบัตรที่ระลึกนะครับชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ ถือว่าเป็นธนบัตรที่น่าสะสมนะครับ นี่ครับสำหรับรูปแบบการออกแบบนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็จะนำธนบัตรนะครับแบบที่หนึ่งมาประยุกต์นะครับ และออกแบบเพิ่มเติมนะครับประกาศออกใช้เมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับส่วนเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับรูปแบบที่หนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็เริ่มจำหน่ายจ่ายแรกนะครับวันที่เก้ากันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในฉบับละหนึ่งร้อยบาทเท่ากับหน้าแบงค์นะครับ เท่ากับหน้าแบงค์หน้าธนบัตร สำหรับความกว้างนะครับก็อยู่ที่ สิบจุดห้าศูนย์ นะครับเซนติเมตรแล้วก็ความยาวอยู่ที่ สิบหกจุดห้าศูนย์ เซนติเมตรถือว่าใหญ่กว่าธนบัตรทั่วไปเลยนะครับชนิดนี้ สำหรับการผลิตนะครับของธนบัตรชนิดนี้จะผลิตออกมาอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านฉบับนะครับ ก็จะมีหมวดตั้งแต่หมวดตรงนี้นะครับตั้งแต่ศูนย์กนะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่งจนถึงหนึ่งกนะครับห้าศูนย์ศูนย์ ก็ถือว่าเป็นธนบัตรที่น่าสะสมเพราะว่าด้านหน้าก็จะมีในหลวงรัชกาลที่ห้าและในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ประทับคู่กันส่วนด้านหลังนะครับจะมีลักษณะเหมือนธนบัตรแบบที่หนึ่งนะครับธนบัตรแบบที่หนึ่งก็คือจะเป็นธนบัตรแบบกระดาษนะครับ หรือว่าเป็นหมายนะครับ นี่รัฐบาลสยามสัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้ขึ้นเป็นเงินตราสยามนะครับ ถือว่าสวยนะครับอีกธนบัตรหนึ่งนะครับที่น่าสะสมอ้างอิงนะครับจากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งหนึ่งเก้านะครับตอนพิเศษ แปดสิบเอ็ดงองูนะครับหน้าที่สามนะครับวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าก็เกือบยี่สิบปีแล้วครับฉบับนี้ส่วนที่อยู่ในมือของครูโด่งก็เป็นธนบัตรแบบ ยู เอ็น ซี นะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้ธนบัตรนี้ขึ้นมาถึง สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับปัจจุบันก็ไม่ถึงแล้วเพราะว่าธนบัตรราคาลงพอช่วงที่ลงมาอย่างที่ครูโด่งเคยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่า เวลาทั้งธนบัตรและก็เหรียญลงมาก็ถือว่าเป็นโอกาสของนักสะสมมือใหม่ๆนะครับ ที่จะได้ของสะสมของดีแล้วก็มีคุณภาพ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉบับนะครับปัจจุบันนี้ราคาก็อยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่เกินสองร้อยบาท วันนี้ก็เลยนำข้อมูลนี้มาพูดคุยบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับธนบัตรที่ระลึกนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูโด่งCoinและครูโด่งChannel ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง รักเพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ